这个水机这个叫黄木泥。
นะ
นั่งอยู่厝นะ 石灯นะ 石灯你个学生的石灯，你种这个，种黄木泥，有土红个有นะ
เหรอ
土红啊，土红个有，有白，还有有，还有土红。
จองวังเต็กอ่ะ
จองวังเต็กโอ้ จองวังเต็กยังอ้างได้ก็โอ้ ส่วนนี้สิที่เธอคงตอยล่ะ ผู้เตียวโลน่ะ ใช่ไหม เจ้าจองวังเต็ก จะปล่อยนะ จองวังเต็ก คงตอยก็ไม่คือคงตอยก็จะปล่อยจองวังเต็ก จะปล่อยยังหัวหมักหนี <coughs> นั่งอยู่โถนั่งเห่าออกตึงอ่ะ หัวหมักหนี เขาก็จองวังเต็ก <coughs> นี่ไอ้ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่แปลกุ้ยนะ ใช่ไหม อะไร
เท่าๆ กัน
ฮะ
เท่าๆ กัน
แปลกุ้ยนั่นคือหน้าแปลกุ้ย เขาจะต้องอย่างเงี้ยนะ มัวมัว มัวมัวนะอย่างเงี้ย มัน อุว่ากุ้ยอะแก หมอเลยเบื่อเงี้ย นะ มีไก่อะหวยนะ นั่นคือทรงนี้ แปลกุ้ย แปลกุ้ย นะ แปลกุ้ย แปลกุ้ย เขายังช่างตัวแปลตัว แปล